สวัสดีค่ะชนบทแดนไกล by Oley เลก็มาเข้าป่าเช่นเดิมนะคะ อันนี้ เล่ไม่แน่ใจเนาะเคยเก็บไปหลายครั้งแต่ก็ไม่กล้ากินเนาะ ก็เหมือนเห็ดนางรมนะคะ แต่เขาเป็นสีออกเขียวๆเนาะเลยไม่กล้ากิน นะคะ เลยถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะเผื่อคนไหน ผ่านเข้ามารับชมจะได้ คอมเมนต์บอกด้วยว่า กินได้หรือเปล่าเนาะ นี่เล่ก็จะเล่มาเจอ เห็ดนางรม นี่ค่ะเห็ดนางรม เทา นี่ค่ะเล่ มาเจอเห็ดนางรม กำลัง ออก อันนี้เห็นไหมคะ โอ้ไม้ทับเนี่ย นี่ อันนี้บานแล้วเนี่ย แต่กินได้นะนี่ ยังโอเคอยู่นะ นี่ค่ะดอกน้อยๆ <laughs> กินได้นะเอาเอาเอาแค่นี้พอ นะคะ อืมเอาแค่ตรงนี้พอนะคะ อืม ทุกคนดู ต้นไม้ ต้นนี้นะคะ ที่เห็ดเขา เห็ดนางรมเขาเคยงอกนี่เขาก็ เห็นไหมคะ ดูนี่ กำลังเล็กๆอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวเล่จะเก็บตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แต่ตรงนี้ ให้ไว้เขาโตก่อนนะคะเนี่ยตรงนี้ให้เขาโตก่อน สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เล่ออกมาเก็บเห็ดอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เล่จะมาตัดเนี่ยหนึ่งสองสามกลุ่มแต่กลุ่มข้างบนนี้เอาไว้ให้เขาโตหน่อยค่อยมาตัดเนาะ นางรมสีเทาค่ะ นี่ค่ะ กำลังกินเลยนะกำลังอร่อยเลย ดูค่ะ เนี่ยกำลังออกเล็กๆเลยค่ะ อุ้ย โอ้โดน นะคะเอาแค่นี้พอ นะ นี่ก็เหมือนเห็ด หูหนูเลยนะ นี่ทุกคนมาเจอแล้ว ดูสิ ดำปีเลย อุ้ยโทษ เมื่อกี้ ดู ทุกคน ดำปีเลย นี่เห็ดอร่อยนะคะ ขอนนี้ปีที่แล้วเขาก็เคยงอกนะคะ นี่ค่ะ จริงๆเราเก็บแค่ตรงนี้เราก็พอกินแล้วนะคะ นี่ค่ะ รีบเก็บเลย เห็ดนางรมสีนี้อร่อยสุดแล้วค่ะ นี่นะ ตอนแรกจะไม่ออกมานะคะ พอดีนวดลูกค้าเสร็จ ก็เลยออก มาออกกำลังกายหน่อย ไม่ได้ไป สตูดิโอออกก็เลย เข้าป่า <laughs> นะคะ ดู น่าทานไหมคะทุกคน มา ตรงไหนก็เจอ ดูสิทุกคน ถ้าไม่มาวันนี้สงสัย เน่าเลย นะ เขายังอ่อนๆอยู่นะคะเนี่ย ดู ทุกคน นี่ก็เห็ด ขันร่มนะเน่าไปแล้ว นี่เห็ดอะไรเอ่ย อุ้ย นี่เห็ดอะไรนะเนี่ย วันนี้แดดออกค่ะสลับ สับเปลี่ยนกันไปนะคะฤดูหนาวเดี๋ยวหิมะตก เดี๋ยวฝนตกนะคะ ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะ วันไหนที่ อากาศดีอย่างนี้เลยก็จะ ออกมาสูดอากาศแล้วก็ มาหา ดูเห็ดนางรมนะคะเผื่อมีก็จะได้ เก็บ ไปทำอาหารกินเนาะ อากาศดีมากเลย แต่ก็ บางทีก็ ไม่มีแดดเนาะแต่แต่อุ่นค่ะ เห็ดอันนี้น่าจะกินได้นะ เล่เห็น อยู่ใน เฟซบุ๊ก นะคะเขาเก็บอยู่แต่แต่จะอ่อนกว่านี้เนาะ เนี่ย นี่ขอนนี้กำลังงอกเลยค่ะเห็นไหมคะ เนี่ยดำๆอย่างนี้ค่ะ มาคราวหน้า อีก สักสามสี่วัน น่าจะ ได้กิน เพื่อนๆทุกคน นี่น่าจะมีคนมาเก็บฮะนี่ตัดตรงนี้ เล่ไม่น่าจะ เคยมาตัดนะตรงนี้ น่าจะมี คนมาตัดเนาะ ที่เขาอาจจะ รู้จักเห็ดนางรมเนาะเลยตัดไปกินนะแบ่งๆกันไปเนาะ ใครเจอก่อนก็ได้กินก่อนเนาะ ของในป่า ดูเห็ดน้ำหมอก ทนหิมะแต่ตอนนี้ เริ่มเน่าแล้วเยอะเลยค่ะเห็นไหมคะ เพื่อนทุกคน ดูเห็ด เหมือนเห็ด ขอนบ้านเราเนาะไม่ใช่เห็ดขอนเห็ดกระด้างขอโทษ ไม่รู้ว่าไม่รู้ข้อมูลเนาะ ไม่กล้าเก็บเอามากินอ่ะ ดูเห็ด เห็ดลิ้นจือ <laughs> นะ บางคนก็ ที่เล่เคยเข้าไปดูในข้อมูลนะ เขาบอกว่าเอาไปต้ม เป็นสมุนไพรนะ พอแดดอยู่ดีๆก็มืดนะ เนาะ อากาศเขาก็จะอยู่อย่างนี้ งั้นฝนก็ตกแต่ ดู สภาพอากาศ ไม่น่าจะมีหิมะนะสำหรับวันนี้น่าจะ มีฝนเนาะ เมื่อปีแรกๆนะคะที่เล่มาอยู่เนาะ เล่ก็เข้าป่าหาเห็ดนี่แหละค่ะ แล้วไปเจอเห็ด เขาสิงโตหรือหัวสิงโตนี่เลยค่ะ เยอะเต็มขอนเลย แต่มาปีนี้เล่จำไม่ได้ค่ะว่าเขางอกตรงไหนเนาะเสียดาย เดินหา จนทั่วป่าแล้วก็จำไม่ได้นะว่า ตำแหน่งขอนตรงนั้นนะอยู่ตรงไหนนะ พยายามแบบ หา ก็ไม่เจอค่ะ เสียดายมากเลย นี่เลยก็จะเดิน อีกนิดหน่อยนะคะ เผื่อจะเจอเนาะ เดี๋ยวถ้าเล่เจออะไรเดี๋ยว ถ่ายให้ดูเนาะ ว่าจะเจอเห็ดอะไรบ้าง นะคะ มืดครึ้มเลย แสงแดด <laughs> พอมีอีกแล้วนะ แล้วก็ได้ยินเสียงลมนะคะ เห็ดน้ำหมอกเยอะมากค่ะ เนี่ย ลมแรง ดู ต้นไม้ไหวเอ็น ไปตามลมเนาะ เดินไปเนี่ย ทางก็จะไม่เรียบนะคะจะเป็นทางชันๆเห็นไหม นะ แต่ก็ พอเดินได้เนาะ ชันมากก็จะไม่ขึ้นไปนะ ตรงบริเวณนี้ไม่รู้เห็ดอะไรนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ น่าจะเป็นเห็ดที่กินได้นะ แต่เล่ก็ไม่เคยเก็บกินอีกนั่นเลยค่ะก็ อยากจะ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูว่า บางคนเข้ามา เนาะ กินได้เขาจะได้คอมเมนต์บอกเนาะ นี่ค่ะ สังเกตเห็นไหมคะขาวๆนะคะ นี่ค่ะ สีขาวๆแต่ ใบบรอมเบอรี่ บังก็เลยกลายเป็นสีเขียวไปเลย ฤดู หนาวกับฤดูร้อนนะคะ แตกต่างกันสิ้นเชิงนะคะฤดูร้อนนี่โอ้โห ต้นไม้ทุกต้นจะเขียวขจีไปหมดนะคะแต่ตอนนี้เหมือนต้นไม้ที่ตายแล้ว แต่เขาไม่ได้ตายนะคะเพียงแต่ ใบไม้เขาร่วงเฉยๆเนาะ ปีหน้า ก็จะ ผลิใบออก เขียวเหมือนเดิมเนี่ย เหมือนเห็ดดำเลยนะ แต่ข้างนอกอยู่ที่ขอนเนาะไม่กล้าเก็บเนาะ นี่ทุกคน ไม่น่าจะกินได้นะ ลักษณะของเขา เหมือนเห็ดแตรดำเลยทุกคน ลมตรงนี้มันแรงมากเลย ถ่ายติดไหม เห็นไหมคะทุกคนกวาง นกตัวเล็กๆเนาะ เขาก็ทนหนาวนะ แดดออกอีกแล้ว อีกแล้ว โอ้ อุ่น ว่าจะเดินไม่ไกล ก็เดินเดิน ที่เคยเดินนะคะ แต่ตอนแรก <laughs> นึกในใจเดี๋ยวจะเก็บเห็ด นางรมเทาตรงโน้น ก็จะพอแล้วแต่พอดี เดี๋ยวไปเห็นกวาง จับภาพทันแล้ว เดินเพลินเลยค่ะ เห็ดข้างบนต้นไม้ไม่รู้เห็ดอะไร มืดเนี่ยซูมไม่เห็นนะ จะเหมือนเห็ด หูหนูหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ กินไม่ได้ ถ่ายให้ดูเฉยๆเล่เคยอธิบายไปแล้วคลิปที่แล้ว ทุกคน เล่มาเจอเห็ดหูหนูค่ะ นี่ค่ะ อืม นี่กำลังออกเลยค่ะ เหมือนเห็ดแต่ดำเนาะเล่ก็จะลองเก็บไปศึกษาดูเนาะ ถ้าไม่ใช่เล่ก็จะทิ้งนะเสียดายเห็นไหม นี่ค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ เห็ด หูหนู เมื่อกี้เล่เก็บ น่าจะเก็บตรงตรงมุมตรงโน้นนะคะ เล่ไม่ได้ดูตรงนี้ด้วย จนเขาเกือบจะเน่าทิ้งแล้วนะคะเนี่ยอันเน่าก็มีนะคะเห็นไหมคะ เนี่ย อืมมาเจอช้าเลย คนเห็นไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้ยังกินได้อยู่นะคะเนี่ย เราจะเก็บอันนี้ อืม นี่ค่ะ เพิ่งมาเจอนะอันนี้ เห็ดหูหนูอีกชนิดหนึ่งนะคะไม่ใช่แบบ เห็ดหูหนูแบบเจลลี่ อันนี้เห็ดหูหนู เหมือนที่ น่าจะ เหมือนที่ไทยนะคะเนี่ย นะอันนี้ไม่เอา เนี่ยเสียดายเนาะนี่เน่าแล้ว อืมได้แค่นี้ มาเจอเห็ดเจลลี่สีเหลือง เขาบอกว่ากินได้นะคะ แต่ <laughs> เล่ไม่เคยเก็บไปกินก็ต้องเก็บเนาะ ทุกคน ตอนแรกเล่ว่าจะไม่เก็บเนี่ย เนาะ เสียดายเนาะ ดูดิ เดี๋ยว เก็บคราวนี้ ก็คงจะไม่งอกอีกแล้วหรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวเล่ไม่มีเวลาเก็บเล่จะกลับไทยอยู่นะ ก็เลยเก็บดีกว่านะ เดี๋ยวเล่จะตัดเนาะ ตัดเสร็จแล้วจะให้ดูตอนเสร็จว่าจะได้เยอะไหมนะคะ ค่ะ ได้ตัดหมดแล้วนะคะ นี่ที่ได้เยอะเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเล่เก็บใส่ถุงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าไม่เจอเห็ดอะไรอีกก็เจอกันที่บ้านเนาะว่าเล่ได้เห็ดอะไรบ้างเนาะ โอเคจ้า สวัสดีจ้า นี่ค่ะเห็ดนางรมที่เล่ไปหามา วันนี้ โอ้ หนึ่ง เกือบหนึ่งกิโลได้นะคะ นี่ เห็ดหูหนูนะคะ เห็ดหูหนูก็ได้เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเล่เอาใส่ตู้เย็นไว้เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำอาหารกินดีกว่าเนาะ แต่วันนี้ยังไม่ได้ทำเนาะ เดี๋ยวถ้าเรายังไม่ล้างเอาไว้ข้างนอกตู้เย็นเดี๋ยวเขาจะขึ้นราเนาะ เลยเก็บใส่ในตู้เย็นก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าจะทำอะไรเนาะ